สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว
วันนี้
อง
องุ่นุ่ที่ที่เราซื้อมา
น <laughs>
เป็นองุ่นใช่ไหมพี่ไอสังเกตเห็นอะไรไหม
สังเกตเห็น
เห็นอะไรบ้าง
ขนาดต่างกันสีต่างกัน
ใช่ไหมขวามือของหนูเนี่ยขวาสุดเนี่ยนะคะเป็นองุ่นจากเกาหลีเป็นองุ่นเขียวจากเกาหลีส่วนอันกลางเนี่ยเป็นองุ่นเขียวจากออสเตรเลียส่วนที่อาโปกินไม่หยุดเนี่ยเป็นองุ่นแดงจากจีน
นี่เป็นองุ่น ใหญ่มาก อืม ฮะ
อ่า และรู้ไหมว่าองุ่นเป็นผลไม้ตระกูลอะไร รู้ไหมไม่รู้
ไม่รู้
องุ่นเป็นผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ เบอร์รี่มีสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่เนี่ยองุ่นก็เป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งนะไหนใครชอบกินเบอร์รี่ยกมือขึ้น
เย้
เนี่ยอันนี้แหละเบอร์รี่ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาชิมกันซิว่าองุ่นสายพันธุ์ไหนที่ไอชอบที่สุดและอาโปชอบที่สุดดีไหมครับอ่า
อาโป
อาโปเริ่มอาโปเริ่มที่องุ่นแดงไม่ยอมหยุด <laughs> พี่ไอลองพี่ไออยากเริ่มที่องุ่น
องุ่นนี่
องุ่นเขียวเกาหลีก่อนใช่ไหมอ่าเด็ดมาเลยครับ ใหญ่ไหมไหนชูให้กล้องดูสิ ใหญ่มากลูกลูกเท่าไข่แดงเค็มนะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่านิ้วอีกนะ
เออใหญ่มากใหญ่มากอ่าไหนลองชิมซิอร่อยไหมครับ
อื
เป็นยังไง
ม มันก็เปรี้ยวแต่หวาน
กรอบ นึกว่าเปรี้ยวแต่หวานกรอบไหม หรือว่านุ่ม
อืมนุ่ม
นุ่มใช่ไหมอืม
มันเป็นเด็กเหมือน หนอนเข้าไปอยู่ข้างใน
ไม่มีหนอนไม่มีหนอน ไม่มีหนอนหรอกแล้วก็องุ่นเนี่ยนะ
เออ
มีวิตามินเพียบเลยนะไอไอรู้เปล่ามีวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน เอ วิตามิน ซี และที่สำคัญคือมีอะไรรู้ไหม มีฟลาโวนอยด์ช่วย
คืออะไรอ่ะ
ฟลาโวนอยด์ช่วยต้านอนุมูลอิสระลูกป้องกันมะเร็งโอ้โหมีประโยชน์ไหม เนี่ยเห็นไหมบอกให้เพื่อนๆชวนเพื่อนๆกินองุ่นสิ <laughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่เป็นคนไม่ทานผักผลไม้นะบอกเลยว่าองุ่นเนี่ยกินง่ายนะคะลองสักครั้งหนึ่งนะแล้วจะติดใจเหมือนกับไอกับอาโปเลยนะ ใช่ไหมอืมอาโปชอบมาก
อาโปกัดครึ่งแล้ว
กัดครึ่งหนึ่งไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ไอเป็นองุ่นเกาหลีใช่ไหมคะองุ่นเขียวเกาหลีอ่ะต่อไปเป็นองุ่นเขียว
แล้วองุ่นออสเตรเลีย
ออสเตรเลียโอ้โหมากันจากคนละที่เลยนะ อือหือ
โอ้โห เสียงมาถึงนี่
กรอบ <laughs> กรอบ
กรอบองุ่นจิ๋ว
อืมลองสิ อืมกรอบจริงด้วยแล้วหวานไหมคะหรือเปรี้ยว
กรอบหวานผสมกับเปรี้ยว
โอ้มีสามรสสามรส <laughs> อ้าวต่อไป องุ่นแดงจากจ
องุ่นจีีน
นองุ่นเพื่อนบ้านเรานั่นเอง <laughs> อันนี้จะต้อง รสชาติออกหวานไหมนะ รสชาติยังไงคะ หวานไหม
หวาน
อืมอ่ะ
อันนี้หวานสุด
ระหว่าง อ่า ระหว่างองุ่นเกาหลีออสเตรเลียองุ่นจีนนี่คือของจีนหวานสุดใช่ไหม
ใช่
อืม แล้วอาโปคิดว่าอันไหนหวานสุดระหว่างสีเขียวขวามือสุดตรงกลาง
อันนี้
ออสเตรเลียเหรอคะโอ้
มันเป็นเปรี้ยวผสมกับหวาน
ออสเตรเลีย หรอ อืม
กับส้ม
กับส้มด้วยนะ
เอาไป ผสม
รสคล้ายๆส้มใช่ไหมส้มสามรสกินองุ่นได้ส้มนะคะ
แต่อันนี้ชอบสุดเลย
ชอบสุดอ่ะเดี๋ยว องุ่นเพียบเลย
อันนี้บ้าง
อุ่นจิ้วอุ่นจิ้ว อุ่นจิ้ว อ่า
อ่าซ้ายมือของเพื่อนๆก็จะเป็นองุ่นเกาหลี
องุ่นเกาหลี
ตรงกลางก็เป็นออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ขวาสุดเป็น
ตรง จี
จีนอ่าโอเค
น
ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ไม่ทานผักผลไม้เดี๋ยวคุณแม่อัยย์อาโปขอบอกว่าเริ่มที่องุ่นก่อนก็ได้นะ
สดสดมาก สดสดมากเลย ขอให้พ่อแม่ไปซื้อองุ่นให้แอปโปด้วยนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโปสตอรี่นะครับ
ไอโบสตอรี่นะคะบ๊าย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย